เจ็ด หลักฐานลับ มนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกจริงหรือ คุณเชื่อหรือไม่ว่ามนุษย์อาจไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ตลอดประวัติศาสตร์มีบันทึกเรื่องเล่าและสิ่งก่อสร้างลึกลับมากมาย วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเจ็ดหลักฐานที่มักถูกอ้างว่าเป็นร่องรอยของการติดต่อระหว่างมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตต่างดาว เพื่อตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ที่ซ่อนอยู่ ในถ้ำวันคาโมนิกา อิตาลี และถ้ำทัสซี่แอลจีเรีย มีภาพสลักอายุกว่าหมื่นปีแสดงมนุษย์รูปร่างประหลาดสวมสิ่งที่ดูคล้ายหมวกกันน็อกและชุดอวกาศ ในอินเดียก็มีจิตรกรรมหินที่แสดงภาพยานลึกลับบนท้องฟ้านักโบราณคดีบางส่วนตีความว่าเป็นเพียงศิลปะแทนเทพเจ้า แต่ผู้เชื่อเรื่องสิ่งมีชีวิตต่างดาวกลับมองว่านี่คือการบันทึกสิ่งที่ชาวโบราณเคยพบเห็นจริง พีระมิดแห่งกีซาในอียิปต์หรือพีระมิดของชาวมายาต่างสร้างขึ้นด้วยความแม่นยำสูงเกินเทคโนโลยีของยุคสมัยการวางหินหนักหลายสิบตันอย่างพอดีเป๊ะยังคงเป็นคำถาม เช่นเดียวกับสโตนเฮนจ์ในอังกฤษที่ตั้งเรียงเป็นวงกลมรับกับการขึ้นลงของดวงอาทิตย์นักทฤษฎีบางกลุ่มเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้อาจสร้างขึ้นภายใต้คำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากแขกผู้มาเยือนจากท้องฟ้า สิ่งที่เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์นอกสถานที่มักถูกอ้างเป็นหลักฐานสำคัญเช่นนกซักคารา ไม้แกะสลักจากอียิปต์โบราณที่มีรูปร่างคล้ายเครื่องร่อนสมัยใหม่ หรือกลไกแอนติคีเทราเครื่องคำนวณตำแหน่งดวงดาวที่ซับซ้อนเหมือนนาฬิกากลไกยุคปัจจุบัน ทั้งที่สร้างขึ้นกว่า สองพัน ปีก่อน สิ่งเหล่านี้จึงถูกตั้งคำถามว่ามนุษย์โบราณได้รับความรู้มาจากใครกันแน่ ในมหากาพย์มหาภารตะและรามายณะของอินเดียมีการบันทึกถึง วิมานะ ซึ่งถูกอธิบายว่าเป็นยานบินที่สามารถลอยและเคลื่อนที่ในท้องฟ้าได้ ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกก็มีเรื่องราวคล้ายกันเทพเจ้ามักถูกบรรยายว่าลงมาจากฟ้า พร้อมพลังและความรู้ที่มอบให้แก่มนุษย์บางคนจึงตีความว่าเทพเจ้าในตำนาน แท้จริงแล้วอาจคือผู้มาเยือนจากจักรวาล แผนที่ปีรีเรสจากปีคริสต์ศักราช หนึ่งห้าหนึ่งสาม เป็นหนึ่งในหลักฐานที่สร้างความสงสัย เพราะมีการวาดแผ่นดินแอนตาร์กติกาในสภาพไร้น้ำแข็งทั้งที่ในยุคนั้นยังไม่มีใครรู้จักทวีปนี้อย่างละเอียด การที่ข้อมูลโบราณสามารถบอกตำแหน่งทวีปได้แม่นยำเกินความสามารถของเครื่องมือในสมัยนั้น จึงทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าแหล่งข้อมูลเหล่านี้อาจมีที่มาจากผู้รู้ที่ไม่ได้อยู่บนโลก กลางทะเลทรายที่กว้างใหญ่ในประเทศเปรูมีลายเส้นยักษ์รูปสัตว์มนุษย์และเส้นตรงหลายกิโลเมตรที่เรียกว่าเส้นนัสคา สิ่งเหล่านี้แทบจะไม่สามารถเห็นความสมบูรณ์ได้จากพื้นดินแต่กลับชัดเจนเมื่อมองจากบนท้องฟ้า หลายทฤษฎีจึงเชื่อว่าชาวนัสคาสร้างสิ่งเหล่านี้เพื่อสื่อสารหรือแสดงสัญลักษณ์แก่ผู้ที่บินอยู่บนฟากฟ้า ชนเผ่าโดกอนในแอฟริกาตะวันตกมีตำนานเล่าถึงสิ่งมีชีวิตจากดวงดาวที่มอบความรู้ทางดาราศาสตร์ให้พวกเขาพวกเขารู้จักดาวซิริอุสและดาวคู่ของมันอย่างละเอียดทั้งที่ตาเปล่าไม่สามารถมองเห็นได้ เรื่องนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าความรู้ของพวกเขาไม่ได้เกิดจากการสังเกตด้วยสายตาธรรมดาแต่อาจมาจากการถ่ายทอดโดยแขกผู้มาเยือนจากห้วงอวกาศ แม้หลักฐานทั้งหมดที่เล่ามาจะยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่ยืนยันได้ทางวิทยาศาสตร์แต่ก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่กระตุ้นจินตนาการและเปิดคำถามให้เราใคร่ครวญต่อไปว่ามนุษย์อาจไม่เคยอยู่เพียงลำพังในจักรวาล